วันนี้นะคะก็ไม่เห็นพี่เต้ยอีกเหมือนเดิมค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำคลิปแกล้งค่ะทุกคน ซึ่งจะบอกก่อนเลยนะคะว่าคลิปแกล้งของวันนี้นะคะ เราได้เตรียมตัวมาประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะทุกคน เขาเรียกว่าซื้อของเข้าบ้าน
และอะไรอีก เขาให้มาไม่ครบปะเนี่ย ฮะ
หนู
เสื้อหรือหมวกไง จิ๊บหายมึงซื้อตู้เย็นแล้วไหม
เอ้ยมันเป็นของที่มันต้องใช้เว้ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ channel New Day นะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับวันใหม่อีกแล้วค่ะทุกคนตัวแสบประจำช่องนะคะ ส่วนวันนี้นะคะก็ไม่เห็นพี่เต้ยอีกเหมือนเดิมค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำคลิปแกล้งค่ะทุกคน ซึ่งจะบอกก่อนเลยนะคะว่าคลิปแกล้งของวันนี้นะคะ เราได้เตรียมตัวมาประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคลิปแกล้งวันนี้นะคะจะเป็นการแกล้งแอบซื้อของค่ะทุกคนแอบซื้อเสื้อผ้า อย่างที่วันใหม่ต้องการค่ะวันใหม่อยากได้อะไรวันใหม่ก็ซื้อซื้อซื้อซึ่งเงินนะคะ เป็นเงินในบัญชีวันใหม่เอง แต่จะบอกก่อนว่าเงินในบัญชีอันนี้นะคะ เราเก็บร่วมกันค่ะทุกคน ซึ่งวันใหม่ซื้อของแบบไม่ได้บอกพี่เต้ยเลยสักคำเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพี่เต้ยจะโกรธหรือเปล่า เพราะว่าพี่เต้ยชอบบ่นว่าวันใหม่ใช้เงินเปลืองแบบเปลืองไปเปล่าอะไรเงี้ยบางทีก็แบบช่วยกันประหยัดประหยัดหน่อยอะไรประมาณเนี้ยแต่ทำไงได้ทุกคนคลิปแกล้งอะค่ะ มันก็ต้องมีคอนเทนต์ใช่ปะ ก็เลยหยิบคอนเทนต์นี้มานะจ๊ะแต่จะบอกก่อนเลยนะคะว่าเสื้อผ้าที่วันใหม่ซื้อมานะคะ ไม่ได้ซื้อมาแต่ด้วยความแบบสิ้นเปลืองแบบอยากได้อะไรก็ซื้ออย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ เพราะว่าวันใหม่มี plan จะออกทริปค่ะทุกคน วันนี้นะคะวันใหม่ก็เลยจะมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าวันใหม่ซื้ออะไรมาบ้างอะแต่ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าตอนนี้พี่เต้ยไม่อยู่จ้ะพี่เต้ยไม่อยู่จ้ะวันใหม่ก็เลยแบบว่าแอบมาถ่ายตอนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆอะตั้งใจว่าแบบว่าถ้าถ่ายไปอยู่อย่างเงี้ยถ้าพี่เต้ยกลับมาทันนะก็เปิดประตูมาตอนที่วันใหม่อัดกล้องนี่แหละใหม่อยากรู้เหมือนกันว่า ถ้าเห็นกล้องด้วย ถ้าเห็นวันใหม่ซื้อของมาด้วย แล้วพี่เต้ยจะทำตัวยังไงนะคะ คือถ้าหลังกล้องอะโกรธแน่นอนทุกคนคือแบบว่าบ่นแบบสุดๆแน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้าเห็นกล้องถ่ายอยู่ เราจะมาดูความแอปต่อหน้ากล้องของนางกันนะคะ ว่านางจะเป็นยังไงนะจ๊ะโอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะคะ วันนี้นะคะวันใหม่มีเว็บเกมดีๆนะคะ มาฝากทุกคนด้วยนะคะ ถ้าใครนะคะ อยากรู้ว่าเว็บเกมดีๆนั้นคืออะไรนะคะ ไปเลย
ฟิน 459 สายปั่นไม่ควรพลาด กับฟีเจอร์สุดฮิต ซื้อ free spin ได้แล้ววันนี้ แตกง่ายแตกทุกวัน การันตีเรื่องการเงิน มีทั้งรวบรวมเกมสุดฮิต และคาสิโนออนไลน์ ที่มีครบจบในเว็บเดียว ฝาก ถอน ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องโยกเงิน อยากเล่น add ไลน์ไปเลยที่ @fin 459 สมัครวันนี้รับโบนัสฟรี 20%และโบนัสอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจใส่เกมใส่คาสิโน add ไปเลยที่ฟิน 459 สมัครวันนี้มีโบนัสด้วยนะคะ
โอเคค่ะทุกคนถ้าใครนะคะที่ดูคลิปเกมแล้วสนใจนะคะก็อย่าลืม add ไปตามไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ add ไปเลย add ไปเลย เดี๋ยวเราไปดูด้วยนะคะว่าวันใหม่ซื้ออะไรมาบ้างนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะวันใหม่ได้โทรหาพี่เต้ยแล้วนะคะว่าอยู่ไหนจะเข้ามาตอนไหนนะคะคือวันใหม่จงใจจะให้พี่เต้ยเข้ามาแล้วแบบปะเห็นตอนที่แบบกำลังดูของอยู่อะไรเงี้ยยังไงนะคะเดี๋ยวเราค่อยๆอัดไปก่อนนะคะว่าเรามีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราให้ดูก่อนว่าเราซื้อมาเยอะจริงหรือเปล่า นี่โอ้โห เยอะปะล่าเยอะปะล่า <laughs> คือเหมือนประมาณว่าเก็บกดจากการซื้อเสื้อผ้ามานานอะทุกคนและทีนี้คือมันมีทิปก็เลยแบบว่า ก็ไหนๆก็ทิปแล้วป้าก็ซื้อดิอะไรอย่างเงี้ยตังมีก็ต้องใช้ใช่ไหมล่ะจะมาว่ากันก็ไม่ได้ถูกไหม ก็ถ้าไม่บ่นก็ให้รู้ไปแหละว่าพี่เต้ยใจดีแค่ไหนนะคะคือคลิปนี้บอกเลยว่าชอบมากแบบมากๆเป็นผู้หญิงนะคะก็ต้องเข้าใจกันนะว่าเรื่องการช้อปปิ้งเรื่องการซื้อของมันอย่างนี้นะทุกคนมันอย่างนี้เลยจ้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีกี่ชิ้นนะคะนี่หนึ่งชิ้นนี่นี่
นี่ค่ะ แล้วก็นี่ทุกคน นี่จ้า นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่อีกสองชิ้น แล้วก็นี่จ้ะ นี่ค่ะ นี่
เอ้ยเอาจริงปะแค่เอาขึ้นมาให้ทุกคนดูเมื่อกี้คือเหนื่อยแล้วว่ามันเยอะมันเยอะจริงๆทุกคนมันเยอะมากสั่งแบบแต่ก็สั่งก็คิดนะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบสิ้นเปลืองอะไรขนาดนั้นนะคะคือวันใหม่อ่ะนานๆทีซื้อเสื้อผ้านะคะก็ อย่างที่เห็นเลย นี่ค่ะ แล้วก็ชิ้นเกือบสุดท้ายทุกคนคือมันมีสิ่งอย่างหนึ่งอะที่ว่าพี่เต้ยอยากได้นะคะวันใหม่ก็เลยซื้อมาให้พี่เต้ยชิ้นหนึ่งนะคะนี่น่าจะเป็นรองเท้านะคะทุกคนใหม่ก็อันนี้ของพี่เต้ยนะแล้วก็อันนี้ของวันใหม่นะของวันใหม่เองจ้า แล้วก็มาชิ้นสุดท้ายของเราค่ะทุกคนซึ่งเป็นชิ้นใหญ่บิ๊กบึ้มมากนะคะเพราะว่าวันใหม่อยากได้มานานแล้วทุกคนคือไม่เคยได้ซื้อของชิ้นนี้สักทีนะคะว่าจะซื้อก็ไม่ได้ซื้อนะคะก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนหรอกมันคืออันนี้จ้ะนี่อันใหญ่มากเลยนะคะจะไม่บอกหรอกว่ามันคืออะไรนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดต่อหน้ากล้องกันว่ามันคืออะไรนะจ๊ะ นี่โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะวันใหม่ไปดูข้างนอกมานะเสียงรถพี่เต้ยมานะคะเดี๋ยวเราจะแกล้งเปิดของต่อหน้ากล้องอย่างนี้เลยทุกคนอ่ะ ขยับให้เห็นพี่เต้ยด้วยอันนี้ กางเกงเหรอกางเกงเกาหลีค่ะทุกคนน่ารักมากบอกก่อนนะคะว่าไม่มี IG ฝากนะคะทุกคน เพราะเราไม่ได้มาโฆษณานะคะ เราแค่จะมาทำคลิปแกล้งเฉยๆนะคะ ทุกคนทรงเกาหลีมากเวอร์เป็นผู้หญิงแบบ cool ๆอะไรอย่างนี้นะคะ ชิ้นที่2เป็นอะไรดีเอ่ย เสื้อตัวนี้นะคะ วันใหม่ซื้อมาจากแถวๆนี้แหละทุกคนแต่ซื้อไม่ได้บอกไงมันก็อยู่ในคอนเซปต์นะคะ นี่นะคะก็สั้นๆอย่างนี้นะคะน่ารักวู้กุบกิบอะไรอย่างนี้นะ
เออ
แล้วก็ต่อมานะคะเป็น
โอ้เดี๋ยว
อะไร
ขายเสื้อผ้าเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้เสื้อผ้าใหม่หมดเลย
ถ่ายคลิปทำอะไร
ก็ถ่ายคลิปดูเสื้อผ้าไง
รีวิวเสื้อผ้า
ใช่เสื้อผ้าเนี่ยหนูซื้อมาใหม่หมดเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยของหนูหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยว
ฮะ
หมดเลย แล้วกล่องใหญ่คือ
กล่องใหญ่เอาไว้เปิดทีหลังเดี๋ยวพี่ก็รู้ อันนี้เนี่ยหนูซื้อมาหมดเลยเนี่ยเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหนูรวบรวมซื้อมาหมดเลยเนี่ย2 อาทิตย์ที่แล้วถือ
2 อาทิตย์
ว่าซื้อมาน้อยนะ
แล้วทำไมไม่บอกพี่ก่อนนะ
อะไรอ่ะ
แล้วโอ้โหกองเป็นมุกมึงจะเปิดร้านขายเสื้อผ้าเหรอใหม่
ทำไมหรอ
มันเยอะไป
เยอะตรงไหน2 อาทิตย์ซื้อมาแค่นี้ถือว่าน้อยมากเลยนะพี่เต้ย
ถามคำเดียวเท่าไหร่
อ้าว ไม่รู้ไม่ได้นับแต่ว่าตัวชิ้นหนึ่งก็ประมาณ300-400อ่ะ
เป็นหมื่นซะมั้ง
ไม่ถึงหรอกแหมก็ว่าไปเนี่ยหนูกำลังรีวิวให้ดูว่าหนูซื้ออะไรมาบ้างอะไรเงี้ย
เอาตังค์จากไหนไปซื้อ
ก็ตังค์ที่อยู่ในบัญชีไง
ก็ช่วงนี้กำลังประหยัดกันอยู่แล้วมาใช้ตังค์อะไรเยอะแยะ
ก็มีตังค์ก็ต้องซื้อ หนูไม่ได้ซื้อเสื้อผ้ามานานแล้วนะพี่เต้ย
นานแต่แบบซื้อครั้งหนึ่งเป็นหมื่นอย่างนี้มันก็ไม่ไหวปะ
ไม่ถึงหมื่นของหนูสวยไหมของหนูเองแหละ
อันนี้แว่นให้ใครเนี่ย คือมันจะย้ายบ้าน
ไม่ได้ย้ายบ้านเขาเรียกว่าซื้อของเข้าบ้าน
และอะไรเนี่ย เขาให้มาไม่ครบปะเนี่ย ฮะ
<laughs> หนู
เสื้อหรือหมวกไง จิ๊บหาย
ไม่ใช่
เสื้ออะไรมีแค่นี้วะใหม่แล้วขออนุญาตใคร
ไม่ต้องขออนุญาตใครหนูก็
ไม่คืออ่ะทุกคนดูอ่ะเนี่ยเสื้อ
รู้ไม่ได้คลิปอะไรเนี่ย
คลิปอะไร
คลิปเปิดกล่องว่าหนูซื้ออะไรมาบ้างใน
อ๋อเปิดทำเปิดกล่อง
เปิดกล่องเฉย
เดี๋ยวก่อนเนี่ยอันเนี้ยมึงดูซิกล่องมันอะมันมีอีกไหมนี่ถ้าเว้าตรงนี้คือเสื้อในเลยนะนี่ถ้าอย่างนี้พูดเป็นเสื้อ
แล้ว
เอามึงแกะมาอีกจะดูดิมันมีอีกไหมอันนี้อะไร
อันนี้กางเก
มึงซื้อสีกางเกงเนาะ
ง แล้วก็อันนี้ก็เสื้อ
ยับเลยผม
นี่ อันนี้ถูกๆ 250ใช่เสื้อ
อันนี้เสื้อ ไอ้ กูนึกว่าเข็มขัด กูนึกว่าสบายนางแบบ เอาทุกคนเสื้ออะไรมันมีแค่เนี้ย
เสื้อ
แล้วเชือกยังไปผูกคอตายเลยเนี่ยโอ้โหไหมกูขำมึงรสนิยม
เสื้อเนี่ยมันใส่อย่างนี้
อ่ะทุกคนดูเชือกอ่ะ ห่างว่าววะล่ะ ตายแล้ว
จะถามก่อน
เดี๋ยวก็เงินใคร
ไม่จะถามพี่เลยว่าพี่ไม่โกรธหนูหรอว่าหนูซื้อเยอะขนาดเนี้ย
กูก็โกรธแหละแต่กูเห็นสภาพแล้วกูโกรธไม่ลงอ่ะสภาพซื้อแต่ละอย่าง
อ่ะอันนี้ชุดเซตน่ารักดูใน IG มานะคะมีกระเป๋า
เดี๋ยว
กระเป๋า
เนี่ยมึงดู
กระเป๋า
ลูกอมยังใส่ไม่ได้อ่ะดู
กระเป๋า
รู้กระเป๋า ทำไมโทรศัพท์อยู่ไหน มันเกินไปทุกคนตายตายตายกูไม่อันเนี้ยตอนเนี้ยกูไม่เครียดแล้วไม่เครียดที่ว่าใช้ตังค์เปลืองแล้วกูเครียดว่ามึงซื้อแบบว่าอะไรของมึงเนี่ย8 ชุด 9 ชุดแล้วกูถือมือเดียวได้อะชุดมึงอะ
เวอร์ไปยังไม่ถึงเนี่ยมันก็จะเป็นกระเป๋าอย่างเงี้ย
แต่ถ้ากูไม่เห็นมึงสะพายกระเป๋าใบนี้นะใหม่จะตบให้
มินิมอลไม่ก็มันเป็นกระเป๋ากับเซตตัวนี้ไงเวลาใส่ก็เก๋ออกเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
เต้ยฝากโทรศัพท์หน่อยเอาไว้ใส่กระเป๋าละ กูหมดอารมณ์แล้วกูไม่โกรธแล้วเต็มที่เลยไหมสู้ๆลูก
มา ต่ออันนี้
บอกกูด้วยว่าเท่าไหร่
จำไม่ได้ดอก
ไปเปิดไปเรื่อยๆว่าไม่จบง่ายคลิปเนี้ย
อันนี้หมวก
อันนี้คอยชั่ว ไปตีกอล์ฟกับไทเกอร์วูดเหรอ
นะ
หรือไง
ไปก็ พี่เธอ อ่ะเก๋ปะล่ะ
อันนี้ผ่าน
เก๋อันนี้ผ่าน
อันนี้ได้อันนี้มีประโยชน์
ปิ้ง นี
เหนื่อยจัง่ อันนี้อะไรกระโปรง
เสื้อ เนี่ยเสื้อเกาะอกนี่ไงนี่แล้วก็มีเป็นเจ็ตมันด้วย
กูขยิบให้ได้เนี่ยเย็บอย่างเงี้ย
พี่เต้ยมันไม่ได้มันคนละ feel กันนี่
กูดูว่า
แล้วก็ เป็นเซต
หมวก
อะไรก็เป็นหมวก
ก็ดูแต่ละตัวที่มึงซื้อมาสิ
อันนี้เก๋กูดมากเวอร์นี่กระโปรงอันนี้เสื้อนี่มันเป็นชุดเซตแบบนี้เดี๋ยวใส่ให้ดู
เหมือนไอตัวเป่าลูกโป่งอยู่ตามคลองถมอะ
นี่อ่ะ
ไหนรำที่ขอสักหนึ่งกรอน ผมเป็นลิเกนะครับปกถึงพึ่ง พอไป
แล้วต่อไปอันนี้ทำไม
มึงถอดก่อนได้ไหม
อย่างนี้ไม่ได้เหรอ
มันเกะกะตากู เอาไป
นี่แล้วก็ชิ้นเล็กๆนะคะนี่คือ
ชิ้นเล็กๆก็เท่าไร
แว่น
เท่าไร
500
ว้ามึงจะสรรหาคำไหนมาด่ามึงแล้ววะมัน เร็วๆ
อ่ะอันนี้เสื้อเชิ้ตสีชมพูนี่เสื้อเชิ้ตสีชมพูครับ
ครับ
นี่ชายนะครับใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้ครับอันนี้ครับอันนี้คือตังเกงยีนตังเกงยีนสีขาวขาว
<coughs> สวยสวยสวย ไป ถ่าย3 ครั้งเท่านั้นแหละเผลอๆข้างเดียวถ่ายรูป ขาย
ไอ้อันนี้เสื้อเชิ้ตเกาหลี
โอ้ไม่
อุ้ยน่ารักอ่ะ
มึงเห็นยังมึงเห็นแค่แต่มึงน่ารักสีขาวมึงบอกน่ารัก
เอหมดยังนะอ่ะเหลืออีกอันนึงนะหู นี่ มันเป็นเดรสทุกคนมันเป็นเดรสแบบผ้าผิวอย่างนี้นะคะ
ตั้งแต่มีนมมีเนมเนี่ยทำ
มันเป็นอย่างนี้ อ่ะพี่เต้ยไปผูกมุมเสาดิไปผูกมุมเสานอนเร็ว
มึงอะตั้งแต่มีนมมาแต่งตัวแล้วกูไม่ให้หรอกเนี่ยผมบอกเลยนะเสื้อผ้าที่ซื้อมาเนี่ยมีหลายตัวเลยที่ผมจะไม่ให้มันใส่เพราะมันโป๊
ไม่ได้หรอกโอเคจบแล้วเดี๋ยวมาดูของชิ้นสุดท้ายกันนะคะว่ามันคืออะไรนะจ๊ะ
มึงอยู่ในคลิปแล้วได้ไหม
ทำไม มันทำไม มัน
โอ้โหมึงซื้อตู้เย็นแล้วไหม
เอ้ยมันเป็นของที่มันต้องใช้เว้ย
เอาช่วยโอ้ตายแล้วมึงโอ้ย
น่ารักเนอะน่ารัก
เกินไปไหมเนี่ยใหม่ใช้เงินมันเกินไปไหมใช้เงินมันกี่พันเนี่ยโอ้โห
ไม่เกินไปหรอก ไม่เกินไปหรอก2,400ค่ะ 2,400ค่ะ
โอ้ยังไงก็หมื่นยังไงก็หมื่นเนี่ย
ไม่ถึงเมื่อเสื้อผ้าผู้หญิงมันแค่300 400 500 600 700 800โอ๊ยเจ็บ
มึงใช้คำว่าแค่ แล้วยังไงเอาสิ
พี่เต้ยตีหนู
ก็หนูหน้าตีไหมล่ะเนี่ย
ไม่น่าตี
อ่ะดูเอ้า
ไม่น่าตี พี่เต้ยอย่ามาเกเรแถวนี้
ทำไมต้องพูดอย่างเงี้ยเรารู้อยู่ว่าพี่แพง
จบคลิปแล้วนะมาปิดคลิปเร็ว
ไม่ปิด
โหพี่เต้ยแค่ไม่กี่บาทเองเงินในบัญชีมันมีมันก็ต้องใช้
มันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้มันไม่บูดหรอกเงินนะ
มันต้องใช้มันถึงเวลาใช้มันก็ต้องใช้ป่ะ
ไม่เอ้ย
สรุปพี่เต้ยไม่เกิดหนูใช่ไหมคะ
ถ้ากดแล้วได้เงินคืนไหมถ้ากดแล้วได้เงินคืนไหมถ้ากด
ไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นไม่กดเนาะ จีดี โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะใครนะคะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้แล้วก็channel Newdayของเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ได้กำไรเต็มๆนะคะ บ๊ายบาย
Everybody shake it, baby.